แต่เชื่อไหมครับ ศพสารวัตรแบงค์เผาตอนบ่ายเมื่อวาน
ค่ะ
บ่ายเมื่อวานเช่นกันก็มีข่าวด่วนเข้ามาที่ ผู้บัญชาการระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไล่เรียงกันตั้งแต่ท่านผบ.ตร.
ทุกระดับชั้น
บิ๊กเด่น รองผบ.ตร.ทั้งบิ๊กต่อแล้วก็บิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
เรื่อยมาจนกระทั่งถึงผู้การทางหลวง
ทางหลวง
ก็คือผู้การเต่าคนเมื่อสักครู่
รักษาราชการแทนอยู่ค่ะ
ข่าวด่วนร้อนฉ่าเข้ามาบ่ายเมื่อวาน
ว่า
ตอนจุดไฟเผาศพของสารวัตรแบงค์เสร็จสรรพเรียบร้อยข่าวด่วนเข้ามาเลย
ผู้กำกับเบิ้ม
ผู้กำกับเบิ้มตาย
ตาย
สรุปก็คือผู้กำกับเบิ้มตายวันเผาสารวัตรแบงค์ ภาพบนจอก็คือภาพของผู้กำกับเบิ้ม
ค่ะ
ใน action สมัยที่ยังเป็นคอมมานโดยังเป็นผู้กำกับคอมมานโด
ใช่ค่ะ อืม
อยู่หน่วยต่อต้านการก่อการร้ายสากล
ค่ะ
ผ่านการฝึกครบทุกหลักสูตร
ในภาพก็คือการฝึกหนึ่งในหลักสูตรที่มีการฝึก
ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าย้ายนักรบ
ค่ะ
มาทำหน้าที่เป็นผู้กำกับตำรวจทางหลวงด้วยวัตถุประสงค์อะไรธงคืออะไรผมก็ไม่รู้
ค่ะ
ถ้าย้ายสูงกว่าผู้กำกับก็เพราะว่าแต่ย้ายจากผู้กำกับมาเป็นผู้กำกับย้ายจากผู้กำกับ คอมมานโดมาเป็นผู้กำกับทางหลวงซึ่งผมก็ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์
ทางหลวง
แต่เอาเถอะแต่เอาเถอะแต่เอาเถอะ ก็ตาย
ค่ะ
มันก็เป็นปริศนา พูดกันสนั่นหวั่นไหว ตายได้อย่างไรผู้กำกับเบิ้ม ในเบื้องต้นรายงานกันว่าฆ่าตัวตาย
ใช่ค่ะ ตามที่มีการรายงาน
แต่ด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งจริงๆนะด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งจริงๆพี่ๆตำรวจต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่ง นาทีนี้ตำรวจพูดอะไรสังคม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ใช่ค่ะ
นาทีนี้ ตำรวจพูดอะไร สังคมตั้งคำถามกลับทันที
ใช่ แล้วไม่รับฟัง
เมื่อตำรวจรายงานตำรวจด้วยกันว่าฆ่าตัวตาย สังคมจำนวนไม่น้อยทีเดียวสวนขึ้นมาทันที
มีคำถามทันทีต้องใช้คำนี้เลย
จริงหรือเปล่า
มีคำถาม
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า บ่ายเมื่อวานหลังจากที่ทราบข่าว บิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ผบ.ตร.รีบวิ่งไปที่รัฐสภา
ค่ะ
ไปรายงาน
ไปรายงานต่อท่านนายกรัฐมนตรี
ให้ทราบว่าเกิดเหตุดังว่า
ใช่ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะ กรณีนี้นะ
คดี กำนันนกคดีสารวัตรแบงค์มันได้กลายเป็นคดีระดับชาติ
ใช่แล้ว
ดังนั้นอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับคดีกำนันนก เกี่ยวเนื่องกับสารวัตรแบงค์ มันย่อมเป็นประเด็นร้อนที่ต้องรายงานนายกทันทีบ่ายเมื่อวานบิ๊กเด่นก็วิ่งไปรายงาน
ใช่ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรี
เครียด กลับออกมา นักข่าวดักเอาไมค์จ่อปาก ไปฟังสิครับนักข่าวถามอย่างไร
บิ๊กเด่นตอบอย่างไร
มันแฝงนัยยะในคำถามของนักข่าวภาคสนามที่ถามบิ๊กเด่นเมื่อวานนะ
ใช่ค่ะ ฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
บอกครับไอการยิงตัวตายเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการฆ่าตัดตอนหรือเปล่
เรื่องนี้นะครับเราก็จะขอเวลาตรวจสอบนิดหนึ่งตอนนี้ผู้จัดการภาคหนึ่งนะครับท่านก็ได้ไปที่เกิดเหตุแล้วนะครับแล้วก็ทางตำรวจพื้นที่ก็ได้ไปแล้วขอเวลาตรวจสอบละเอียด ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับทุกอย่างนี้จะต้องเป็น เราจะเก็บพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเชื่อว่าภายในไม่นานก็ได้กระจ่างนะครับในเรื่องนี้นะครับ
เบื้องต้นข้อมูลแวดล้อมนี่เพียงพอไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ด่วนสรุปดีกว่านะครับเพราะว่าอยากจะให้การสรุปนี่ครบถ้วนทุกอย่างว่าทั้งเป็นพยานแวดล้อมนิติวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องอาวุธปืนนะครับเรื่องอะไรต่างๆให้มันชัดเจนอีกทีนะครับ
สาเหตุที่ผู้กำกับเบิ้มตัดสินใจปลิดชีพตัวเองเนี่ยเป็นเพราะว่าพาสารวัตรแบงค์ไปตายนี่คือเท็จจริงยังไงคะ
คืออย่างนี้นะครับยังไม่อยากไปฟันธงว่าปิดชีพตัวเองหรืออะไรนะครับขอให้ทุกอย่างให้เกิดจากความชัดเจนของ
น้ำหนักพุ่งไปในเรื่องนี้เลยค่ะ
พนักงานสอบสวนแล้วก็ คนที่ไป รวบรวมพยานหลักฐานที่เกิดเหตุนะครับโดยตอนนี้ท่านผู้การภาคหนึ่งก็ได้เดินทางไปแล้วนะครับขอเวลาตรวจสอบนิดนึง
ที่หลายคนเป็นห่วงว่าเป็นการฆ่าตัดตอน
คืออันนี้ยังอย่าเพิ่งไปตอบว่าเป็นฆ่าตัดตอนหรือเรื่องของการฆ่าตัวตายนะครับขอเวลาพิสูจน์นิดนึงนะครับ
โอเคคำถามแรกของนักข่าวเมื่อสักครู่
อืม
นักข่าวก็หยิบฉวยมาจาก คำถามของสังคมนั่นแหละหยิบคำถามของสังคมมาถามแทนสังคม
ใช่ค่ะในกระแสโซเชียลด้วย ค่ะ
ฆ่าตัดตอนฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายฆ่าตัดตอน สรุปผบ.ตร.บอกว่ายังไม่สรุป
รอ
ยังไม่สรุปยังสรุปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ขอพิสูจน์อีกสักนิดเถอะ
ใช่ค่ะ
โอเค นั่นก็คือตอนบ่ายๆเมื่อวาน พอตกค่ำบิ๊กโจ๊กวิ่งกลับไปที่นครปฐมไปภูธรภาค 7วิ่งกลับไปที่ภูธรภาค7ไปอัปเดตไปเกาะติด
ค่ะ
ไปติดตามความคืบหน้า คดีกำนันนกคดีฆ่าสารวัตรแบงค์
ใช่แล้วลงพื้นที่ไปด้วยตัวเอง
นักข่าวเอาไมค์จ่อปากก็ถามบิ๊กโจ๊กด้วยคำถามเดียวกันกับที่ถาม
บิ๊กเด่น
ท่านผบ.ตร.
ค่ะ
ฟังบิ๊กโจ๊กพูดถึงความตายของผู้กำกับเบิ้มกันสักนิดสิครับ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวแล้วก็เก็บขมวดปืนต่างนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนะก็จะสรุปว่าการตายเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับนะวันนี้เห็นจากที่เกิดเหตุก็คือเป็นการยิงตัวตายใช่ไหมครับนะแต่ว่าเดี๋ยวกำลังไล่กล้องทั้งหมดนะเพื่อจะให้เห็นว่า ในที่เกิดเหตุนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ลักษณะท่าทางการตายเนี่ยเป็นการตายยังไงนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้กำลังตรวจสอบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเพื่อจะให้ไม่มีประเด็นสิ้นสงสัยนะครับนะฮะ
ไทม์ไลน์เวลาการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้มครับเสียชีวิตตั้งกี่โมงครับผม
คืออย่างนี้ ผู้กับเขาปีนเข้าบ้านไปประมาณตี 4กว่านะแต่ว่าเดี๋ยวกำลังไล่กล้องวงจรปิดทั้งหมดนะว่าเสียงปืนดังกี่โมงนะครับก็จะทราบเวลาตายขนาดนั้น
และการตรวจสอบของหมอครับที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วกี่ชั่วโมงครับผม
หมอท่านบอกว่าประมาณ 6-8 นะครับประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยว พรุ่งนี้นะก็จะได้รายละเอียดทั้งหมดนะครับนะการจำลองที่เกิดเหตุจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับนะก็ถึงจะบอกได้ว่า เวลาตายเท่าไหร่ตายโดยการ ยิงยังไงนะครับนะ
เวลานี้ได้
ก็เท่าที่เห็น ก็มีความเครียดนะครับนะแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเครียดขนาดไหนนะครับนะก็ตำรวจก็เครียดทุกคนนะครับที่ถูกดำเนินคดีนะครับนะก็จะเห็นว่าก็เครียดทุกคนนะครับนะแต่ว่าประเด็น ในเรื่องการตายเนี่ยวันนี้ที่พบก็คือการยิงตัวตายแต่ว่าประเด็นที่มีคำถามเพิ่มมาหลายคำถามนะครับว่ายิงจริงไหมอะไรไหมต่างเดี๋ยวผมส่วนนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับนะ จากการใช้การพิสูจน์คือการใช้นิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ถ้าอย่างนี้สั่งกลุ่มตำรวจที่เหลือที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอะไรต่างๆ
เมื่อสักครู่บิ๊กโจ๊ก พูดถึงพรุ่งนี้ต้องเข้าใจนะบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์เมื่อคืน
ก็คือวันนี้
แล้วใช้คำว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คือวันนี้
เท่ากับวันนี้
วันนี้
ที่จะชัดเจน
น่าจะมีคำตอบ น่าจะสรุปอย่างเป็นทางการได้ว่าตายเพราะอะไร ฆ่าตัวตาย หรือถูกฆ่าตาย
ใช่ลักษณะการตายต่างๆนะคะ คงจะมีคำตอบคำอธิบาย